สวัสดีครับ พบกับผมเท่นณัฐรัตน์นะครับ พบกับผมคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำในส่วนของเครื่องซักผ้านะครับ product จากทาง Hisense นะครับ แบรนด์ Hisense นะครับ เป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับ ที่มีประวัติยาวนานนะครับ และยังมียอดขายเป็นอันดับต้นๆ ในหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมระบบ Active Hygiene นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ โดดเด่นนะครับด้วยระบบ Active Hygiene หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีนะครับที่ช่วยเพิ่มความสะอาดนะครับให้กับเสื้อผ้านะครับของเรานะครับ ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ด้วยการกระตุ้นนะครับน้ำด้วยเทคโนโลยีเคมีไฟฟ้า จึงทำให้เกิดการฆ่าเชื้อนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ และยังเป็นการปกป้องสีของเสื้อผ้านะครับอีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังทำให้ผ้านะครับนุ่มฟูด้วยนะครับสำหรับเทคโนโลยี Active Hygiene โปรแกรมการซักเสื้อผ้าเด็กนะครับ ปกป้องผิวของเด็กด้วยอุณหภูมิสูงนะครับ โปรแกรมซักเสื้อผ้าเด็กนะครับ ใช้น้ำที่อุณหภูมิ หกสิบ องศานะครับ เพื่อกำจัดแบคทีเรีย หรือเชื้อโรคไรฝุ่นต่างๆนะครับ ที่เกาะอยู่ตามเสื้อผ้าของเด็กนะครับ แล้วจึงเริ่มกระบวนการซักนะครับ เต็มขั้นตอนนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับให้กับเสื้อผ้านะครับ ถังซักดีไซน์พิเศษนะครับ ที่มีการออกแบบให้เพิ่มประสิทธิภาพการซักนะครับ และปกป้องนะครับ เสื้อผ้านะครับได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ดีไซน์นะครับจำลองนะครับเป็นไข่มุกนะครับ เพื่อสร้างพื้นผิวที่แตกต่างให้กับการซักนะครับ เปรียบเสมือนการขยี้ผ้านะครับ Inverter Pro นะครับ พักผ่อนได้อย่างเงียบสงบนะครับ ด้วยมอเตอร์อินเวอร์เตอร์นะครับทำงานเงียบนะครับ ความถี่และทิศทางในการเคลื่อนที่ เพื่อได้ประสิทธิภาพนะครับ การทำงานที่สูงสุดนะครับ จึงส่งผลให้มอเตอร์นั้นมีการทำงานที่เงียบนะครับ อายุการใช้งานที่ยาวนาน ซักและอบเสื้อผ้าที่จำเป็นได้อย่างเร่งด่วน ใช้เวลาเพียง หกสิบ นาทีเสื้อผ้าก็พร้อมใส่นะครับ รุ่นนี้นะครับมีโปรแกรมซักและอบด่วนภายใน หกสิบ นาที สามารถทั้งซักและอบเสื้อผ้านะครับ ให้พร้อมใส่ได้ในทันทีจึงช่วยแก้ปัญหาได้อย่างง่ายดายสำหรับชั่วโมงเร่งด่วนโปรแกรมนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ ติดตามและตรวจเช็คสถานะการซักได้จากทุกที่ทุกเวลานะครับ ด้วยนะครับแอปพลิเคชัน Connect Life นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ มาพร้อมการเชื่อมต่อ Wi-Fi และสั่งงานเครื่องซักผ้าผ่านแอปพลิเคชัน Connect Life นะครับ นั้นช่วยให้สามารถตรวจเช็คโปรแกรมการซักได้จากทุกที่นะครับ รวมไปถึงนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อเครื่องซักผ้าซักเสร็จนะครับ จึงลดปัญหากลิ่นอับเนื่องจากเสื้อผ้า ค้างอยู่ในเครื่องซักผ้านะครับ และจบไปแล้วนะครับสำหรับเครื่องซักอบผ้าที่เป็น product รุ่นใหม่จากทาง Hisense นะครับ เครื่องซักผ้าขนาดถังซัก แปดจุดห้า กิโลกรัมนะครับ แล้วก็อบได้ถึง หก กิโลกรัมนะครับ นี่ก็ฝากนะครับ เครื่องซักอบผ้า product จากทาง Hisense ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ